สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะวิกกี้ก็จะมาพูดเรื่อง ใบกาหลงนะคะยันโภคทรัพย์และใบกาหลงหลงนางต่างกันนะคะ ใบกาหลงยันโภคทรัพย์เนี่ยบางท่านบูชาไปแค่ค่าบูชา199 บาทนะคะ แรกๆเรื่องของการเงินนะเงินจะแรงมากนะคะ พอบูชาไปสักพักหนึ่งจะเริ่มการเงินก็จะเริ่มชะลอนะคะ ก็แนะนำว่าให้อาบแสงจันทร์ในวันแรม15ค่ำหรือขึ้น1ค่ำแล้วใช้รูปประคำอะค่ะ นะคะ หรือว่าจะนับก็ได้ นะชาลิตินะชาลิตินะชาลิตินะคะแล้วก็อาบแล้วก็พ่นใส่เสร็จแล้วนะคะจบก็จะกลับมาขลังเหมือนเดิมนะคะต่อมาใบ กาหลงหลงนางนะคะซึ่งจะแถมไปกับคนที่จุดเทียนเรียกรักนะคะ ให้เอาไว้ใต้เตียงตัวเองไม่ว่าจะนอนกับเขาหรือไม่ก็ให้อยู่ใต้เตียงที่เรานอนนะคะใต้เบาะใต้หมอนใต้อะไรได้หมดบางคนนะคะใส่ไว้ในสมุดเล็กๆนะคะ แล้วเอาไว้ใต้สุดของเตียงเลยที่นอนยกขึ้นมานะคะโอเคจะใส่ตรงไหนก็ได้ อย่าให้เขารู้อย่าให้เขาเอาออกก็พอเข้าใจไหม แล้วก็ จิตติจิตตังจิตติมานังนะคะ ก็พอท่องคาถาเสร็จแล้วนะคะก็ นึกถึงหน้าเขาแล้วก็นะมะพะทะนะมะพะทะจนหลับไปนะคะ ทำบ้างไม่ทำบ้างก็ได้อันนี้นะคะแต่ว่า รับรองเลยว่าถ้ารักกันอยู่เป็นแฟนกันอยู่เนี่ยก็จะคิดถึงแล้วก็จะรักกันมากยิ่งขึ้นแนบแน่นมากกว่าเดิมนะคะ รวมถึงใช้น้ำมันโยนีด้วยในเคสที่อาการหนักนะคะถ้าเคสที่อาการหนักไม่ใช้นะคะบอกได้เลยว่าไม่ ขี้เหนียวผิดประเภทนะคะนิดเดียวก็ได้นะคะขี้เหนียวผิดประเภทนะคะ น้ำมันโยนีก็ใช้อุประสัมประกายวะนะคะ หรือว่าณโยนีหิเมขลาณหิชนาหนังสังคติหีชนะหนังสังคติก็ได้นะคะหินะคะ ก็ได้นะคะ จริงๆคำนั้นแหละนะคะกลัว YouTube ไม่ผ่าน โอเคสำหรับวันนี้นะคะมีแค่นี้แค่เรื่องนี้ค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ